โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ขอนำเสนอ โรงเรียนสุจริต ในชื่อโครงการ ตะกร้อสุจริต
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สภาพทั่วไป โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชุมชนนับถือศาสนาพุทธ คิดเป็นร้อยละร้อย ชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้า ความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ทั้งในด้านแรงงาน ด้านงบประมาณด้วยดี หลักการและเหตุผล ในยุคที่โทรศัพท์มือถือกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และมีใช้กันอย่างแพร่หลาย รวมถึงนักเรียนมีพฤติกรรมติดอยู่กับการเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา เช่น ติดเกม พกโทรศัพท์ติดตัว หรือในแต่ละวันใช้เวลาพูดคุยกับผู้คนผ่านโทรศัพท์ในโลกออนไลน์ มากกว่าพูดคุยกับคนรอบข้าง จากการนำเสนอปัญหาเหล่านี้ในที่ประชุมของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ จึงมีมติเห็นชอบร่วมกันแก้ปัญหาดังกล่าว โดยการหากิจกรรมให้นักเรียนได้วางมือจากการเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ คือการเล่นกีฬา และกีฬาเซปักตะกร้อ ทางเลือกในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะนักเรียนที่พึงประสงค์ คือเก่ง ดี และมีความสุข โดยใช้กิจกรรมทางกายเป็นสื่อการเรียนรู้ ซึ่งไม่ได้พัฒนาผู้เรียนเฉพาะทางด้านร่างกายแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังได้สอดแทรกส่งเสริม อบรม และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามควบคู่ไปด้วย ลักษณะสำคัญของ Best Practice ตะกร้อเป็นกีฬาไทยที่เล่นกันแพร่หลายมานานนับศตวรรษ ไม่ว่าจะเป็นตามชนบท ในวัด ในวัง ในเมือง จะพบเห็นการเล่นตะกร้อเสมอ เพราะตะกร้อไม่ต้องใช้บริเวณพื้นที่กว้างเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆ อุปกรณ์ก็หาได้ง่าย ทั้งผู้เล่นก็ไม่จำกัดรูปร่าง เพศ หรือวัย ตลอดจนไม่จำกัดผู้เล่นตายตัว อาจยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม การเล่นตะกร้อจึงได้รับความนิยมตลอดมา ซึ่งผู้เล่นจะได้รับประโยชน์จากการเล่นทั้งทางตรงและทางอ้อม เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบมีวินัยในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบปฏิบัติตามกติกาในการเล่นและมีความซื่อสัตย์ในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบมีทักษะกระบวนการคิดและมีเจตคติที่ดีต่อการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ และ สี่ นักเรียนร้อยละแปดสิบมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการด้านกระบวนการคิด ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และมีจิตสาธารณะทั้งห้าด้านดีขึ้น ผลที่คาดหวังให้เกิดขึ้นเมื่อดำเนินการพัฒนาตามขั้นตอนของ Best Practice การฝึกซ้อมกีฬาเซปักตะกร้อเป็นการสอดแทรกความรู้เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตไว้ ผลที่คาดหวังให้เกิดขึ้น คือเพื่อฝึกให้นักเรียนมีวินัยในการฝึกซ้อมกีฬาเซปักตะกร้อ ให้นักเรียนรู้กติกา ปฏิบัติตามกติกาในการเล่น และมีความซื่อสัตย์ในการฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน และมีเจตคติที่ดีต่อกีฬาเซปักตะกร้อ รวมไปถึงเพื่อฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น โครงการตะกร้อสุจริตเป็น Best Practice ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง ด้านทักษะกระบวนการคิด ได้แก่ การคิดวางแผนในการฝึกซ้อม การคิดแก้ปัญหาในการฝึกซ้อม การคิดเชื่อมโยงความรู้เพื่อการฝึกซ้อมที่ถูกต้อง สอง ความมีวินัย ได้แก่ มีวินัยในการเล่น ปฏิบัติตามกติกาการเล่น การตรงต่อเวลาและความละเอียดรอบคอบในการคิด มีความสามัคคีในทีม การทำงานร่วมกันเป็นทีม สาม ความซื่อสัตย์สุจริต ได้แก่ นักเรียนฝึกซ้อมตะกร้อสุจริตอย่างมีความซื่อสัตย์ มีการยอมรับผลการตัดสินอย่างซื่อสัตย์ แสดงความคิดเห็นต่อการฝึกซ้อมอย่างมีเหตุผล สี่ อยู่อย่างพอเพียง ได้แก่ นักเรียนใช้อุปกรณ์กีฬาอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด และ ห้า มีจิตสาธารณะ ได้แก่ การมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซ้อมกีฬาอย่างสนุกสนานควบคู่กับความรู้ ทุกคนในทีมมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมและช่วยกันแก้ไขจุดบกพร่องของทีม โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคน ที่ทำให้กิจกรรมนี้เริ่มจากจุดเล็กๆ กลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ อันจะส่งผลจุดประกายฝันให้เกิดแก่นักเรียนและเยาวชนต่อไป